อ่ะหัวข้อถัดไปนะคะคือเรื่องของไหลในอุดมคตินะ อันนี้ move มาที่เอ่อ fluid dynamics แล้วนะคะ เป็นพลศาสตร์ของไหลมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่นเองนะ ของไหลในอุดมคตินะบอกว่าอะไรบอกว่าข้อ หนึ่ง จะต้องมีการไหลสม่ำเสมอนะสองคือไม่มีการหมุนวนของของกระแสหรือของ current คือไปทิศทางเดียวนั่นเองกระแสน้ำวนไม่ใช่ไม่ใช่ของไหลในอุดมคติ ส่วนข้อ สาม ต้องบอกว่าไม่มีแรงหนืดนั่นเองนะข้อ สี่ ก็คือปริมาตรมันไม่สามารถบีบอัดได้อะคือปริมาตรจะต้องคงที่อัตราการไหลต้องคงที่พูดง่ายๆ นี่ก็นำไปสู่เรื่อง continuity equation หรือสมการความต่อเนื่องนั่นเองนะคะถ้าดูรูปข้างล่างเนาะของไหลไหลจากท่อเล็กไปสู่ท่อที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จากส่วนที่รัศมีเล็กๆ ไปเป็นรัศมีใหญ่ ๆ ความเร็วจะไม่เท่ากัน เพราะอะไร เพราะมาจากไอเดียที่บอกว่ามันไม่สามารถถูกบีบอัดได้ การที่ไม่สามารถถูกบีบอัดได้คือปริมาตรก้อนทางซ้ายนะคะ ใน หนึ่ง หน่วยเวลาจะต้องเท่ากับปริมาตรก้อนทางขวาต่อ หนึ่ง หน่วยเวลานั่นเองนะ จริงๆ คือมันมาจากตัว Q เนาะเขาเรียกว่า Q คิว หนึ่ง นะคะจะต้องเท่ากับ คิว สอง Q ก็คือปริมาตรต่อเวลานั่นเองนะคะ จริงๆก็คือ วี หนึ่ง ส่วน T กับ วี สอง ส่วน T นั่นแหละ นี่คือ คิว หนึ่ง คิว สอง นะคะ V ในที่นี้ V ใหญ่คือ volume เนาะคือปริมาตร เพราะฉะนั้น วี หนึ่ง คืออะไร วี หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง คูณด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ทันไหมพื้นที่หน้าตัดของตัวที่หนึ่งนะคะ คูณด้วยระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นะคะ ในเวลาหนึ่งนะ แล้วก็หารด้วยเวลาที่ใช้นะคะ ก็จะได้เป็นข้างซ้ายก็คือ เอ หนึ่ง คูณ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วน t ข้างขวาก็จะเหมือนกันก็คือ เอ สอง คูณ เอ็กซ์ สอง ส่วน t เขาบอกว่าปริมาตรต่อ หนึ่ง หน่วยเวลาจะต้องเท่ากันนะคะ ใน สอง ตัวนี้ก็จะจับมันเท่ากันได้เลยนะคะ โดยที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วน t คืออะไร ก็คือความเร็วของของไหลที่จุดที่หนึ่งนะ เอ็กซ์ สอง ส่วน t ก็คือความเร็วของของไหลในจุดที่ สอง มันก็เลยนำไปสู่ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ที่เราใช้กันบ่อยๆ นั่นเองนะคะ นี่คือสมการความต่อเนื่องจำมาไว้เลยนะ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง หรือ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ใช้ได้เสมอสำหรับของไหลในอุดมคติ ซึ่งโจทย์ระดับนี้นะ สอวน และของ ที แคส อะไรทั้งหลายนะ จะใช้ สมบัติของของไหลในอุดมคติทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีของไหลที่ไม่ใช่ในอุดมคตินะที่จะมาให้เราทำกันนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถยกไปใช้ได้เลยว่าสมการความต่อเนื่องเจอได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วระวังดีๆว่าต้องเป็น A เป็นพื้นที่หน้าตัดไม่ใช่ R เฉยๆนะ ถ้าให้เป็นรัศมีมาต้องเป็น pi r ยกกำลังสองแทนค่าพื้นที่หน้าตัดให้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจำมาไว้ว่ามันคือ เอ วี เท่ากับ เอ วี หรือ เอ วี คงที่นะ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องสมการความต่อเนื่องเนาะ แล้วมันก็จะนำไปสู่เรื่อง ของเอ่อหลักการของแบร์นูลีนั่นเองนะ หลักการของแบร์นูลีบอกว่าอะไรนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อัตราการไหลมันมาจากหลักการของอนุรักษ์พลังงานนะคะ พลังงานจลน์เนาะ มันจะต้องเท่ากันนั่นเองนะคะ พลังงานจลน์เท่ากัน นะเอาไม่ใช่พลังงานจลน์อย่างเดียวพลังงานรวมต้องต้องคงที่อ่ะพลังงานไม่สูญสูญเสียไปไหนนะคะก็จะได้ว่าโอเคหนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งกำลังสองบวก rho g h หนึ่งจะต้องเท่ากับหนึ่งส่วนสอง rho v สองกำลังสองบวก rho g h สองในกรณีที่ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง แต่ถ้า พี หนึ่ง ไม่เท่ากับ พี สอง ทำยังไงคะมันก็เป็นเรื่องของงานและใช่ไหมถ้ามันมี พี หนึ่ง มากกว่า พี สอง หรืออะไรอย่างเงี้ยมันคืองานในการดันดันนะก็คือหลักการของงานพลังงานต้องเอาซิกมา อี หนึ่ง บวก work ของตัวที่หนึ่งฝั่งที่หนึ่งต้องเท่ากับซิกมา อี สอง บวกด้วย work ของตัวที่สองโดยที่ซิกมา อี หนึ่ง นะก็คือก้อนข้างบนนี้ซิกมา อี สอง ก็คือก้อนข้างบนทางขวานี้แทนค่ากลับเข้าไปในสมการแล้วงานมาจากไหนงานก็มาจาก พี หนึ่ง นะคูณด้วย เอ หนึ่ง คูณด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นั่นเองหลักการมันคือ F คูณ S ถูกไหม F คืออะไร F ก็คือ pressure นะหรือ P คูณด้วย A นั่นเองเรียนไปแล้ว F คือ P คูณ A แล้วก็คูณด้วย X นะอันนี้คืองานของเรานะคะแล้วจัดรูป เอ หนึ่ง คูณ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือปริมาตรนั่นเองคือ V นะส่วน ตัวนี้นะคะ ตัวทางขวามือก็กลายเป็นจุดของจุดที่สองนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นพลังงานเนาะข้างบนอ่ะขออภัยข้างบนเนี่ยพลังคือพลังงานต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรส่วนข้างล่างนี่คือพลังงานรวมพลังงานรวมก็คือต้องคูณด้วยปริมาตรเข้าไปนะคะต้องแต่ละตัวคูณด้วยปริมาตรเข้าไปก็จะจัดรูปได้ตามนี้เสร็จแล้วเอาปริมาตรหารตลอดสมการนะพลังพลังงานต่อปริมาตรก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย rho g h หนึ่งแล้วบวกด้วย pressure นั่นเองคือ พี หนึ่ง นะคะเท่ากับ ของจุดที่สองนั่นเองเพราะฉะนั้นสามารถหาได้นะสมการนี้ใช้ตลอดเลยกฎของแบร์นูลีก็คือบอกว่า P บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง rho v ยกกำลังสองบวกด้วย rho gh มีค่าคงที่นั่นเองนะคะโดยที่ h นั้นมันเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะเราสามารถเซตระดับอ้างอิงของเราได้เราอาจจะเซตให้ตำแหน่งนี้เป็น h เท่ากับศูนย์แล้วตำแหน่งที่หนึ่งเรียกว่า เอช หนึ่ง ตำแหน่งที่สองเรียกว่า เอช สอง ก็ได้หรือเราจะเซตใหม่ว่าอ๋อให้ตำแหน่งที่ที่ h เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ให้ h เท่ากับศูนย์ที่ระดับนี้แล้วให้ ข้างบนนี้เรียกว่า h ซึ่ง h จริงๆในที่นี้ก็คือ เอช สอง ลบ เอช หนึ่งนั่นแหละคือผลต่างระหว่างสองระดับนะคะมันอยู่ที่เราตั้งเนาะมันต้องมีจุดอ้างอิงอยู่ที่ว่าเราจะตั้งตรงไหนให้เป็นศูนย์ไม่เป็นศูนย์ตัว h เนี่ยเรากำหนดได้ว่าวัดเทียบกับจุดไหนขอให้มันเทียบจากจุดเดียวกันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหลักการของแบร์นูลีนะคะสามารถเอาไปอ้างอิงได้มาจากเรื่องหลักการของพลังงานนั่นเองอนุรักษ์งานพลังงานเนาะก็จะได้ว่าพลังงานต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรเนี่ยก็คือสมการแบร์นูลีนี่แหละนะคะก็เป็นเรื่องของงานก็คือมาจากความดันนั่นเองนะคะก็จะได้ว่า P บวกหนึ่งส่วนสอง rho v ยกกำลังสองบวก rho gh นั้นมีค่าคงที่อันนี้บอกตรงๆก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันที่ออกออกสอบเนาะสอวนยังไม่ค่อยเจอนะคะจะเจอสมการความต่อเนื่องเยอะนะคะสมการความต่อเนื่องและแรงลอยตัวที่เยอะมากๆเนาะ นี่ก็คือเรื่องของของไหลนะคะแล้วเดี๋ยวมาดู หัวข้อนะคะของแข็งกันของแข็งมีอะไรบ้าง หลักๆก็จะมีเรื่องสภาพยืดหยุ่น มีเรื่อง Young modulus นะ อันนี้จะไป merge กับเรื่องพวกกลศาสตร์ พวกพวกการเคลื่อนที่การอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีเรื่องการ expand thermal expansion ซึ่งจริงๆก็ลิงก์มาจากเรื่องความร้อนอยู่ดีของแข็งนะ สมบัติของแข็งมี สอง อย่างหลักๆ ก็คือเรื่องสภาพยืดหยุ่นกับเรื่อง thermal expansion หรือการขยายตัวเชิงเส้นกับเชิงปริมาตรนะคะของ volume ของของ linear กับของ volume นะของของแข็งนั่นเองนะคะ โดยที่สภาพยืดหยุ่นนะคะก็มาจากเรื่องเอ่อคล้ายๆกฎของสปริงกฎของฮุกส์เนาะ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ มันก็จะยืดได้ถึงจุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า pass จุดที่มันคืนตัวได้แล้วอะนะคะกราฟ F กับ X มันจะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีจุดที่มันแบบว่าเรียกว่าเป็น elasticity limit ก็คือยืดได้สุดแล้วมันจะคลากอะพูดง่ายๆ หลังจากนั้นมันจะคลากแล้ว แล้วก็จะมีจุดที่เป็น breaking point นะ breaking point ก็คือดึงแล้วขาดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับสมบัติของสารนะ สารแต่ละประเภทก็จะมีสมบัติตรงนี้ไม่เหมือนกัน สมบัติที่ว่านั้นเรียกว่า Young modulus หรือ modulus ของยังนะ สัญลักษณ์คือตัว Y นะคะ หามว่าวัดมาจากอะไร หามจากอะไรก็คือความเค้นส่วนด้วยความเครียด โดยที่ความเค้นก็คือซิกมาเท่ากับ F ส่วน A และความเครียดก็คือ epsilon หรือ delta L ส่วน L ความเค้นคืออะไร ความเค้นก็คือแรงที่ใส่เข้าไปไปเค้นมันไง แรงภายนอกใส่เข้าไปนะคะ คือแรงต่อพื้นที่นั่นเองนะคะ แรงใส่เข้าไปเยอะก็มีความเค้นเยอะนะคะ ในพื้นที่น้อยอย่างเงี้ย แต่ถ้าอ่าหลักๆก็คือตัวนี้เลยตามที่เขียน F ส่วน A นั่นคือความเค้นนะคะ คือหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเนาะ ส่วนความเครียดนะคะ strain ตัวนี้ก็มาจากผลของการยืดนะ delta L ก็คือความยืดของมันนะยืดขึ้นเท่าไหร่นะคะ delta L ยืดออกไปอีกเท่านี้นั่นคือ delta L นะคะ หน่วยเป็นเมตรอย่างเงี้ย L ก็คือความยาวตั้งต้นนะ delta L ส่วน L นะคะ ระยะยืดหารด้วยระยะตั้งต้นละกัน นั่นคือเรียกว่าความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้น Young modulus คือความเค้นส่วนด้วยความเครียด หรือพูดง่ายๆก็คือ F ส่วน A ใช่ไหม F ส่วน A หารด้วย delta L ส่วน L นั่นเองนะคะ โดยที่ F กับ A นั้นต้องตั้งฉากกันนะเออ A คือต้องเป็นพื้นที่ตัดขวางนะคะระนาบต้องตั้งฉากกับแรงนะคะ อันเนี้ยเรียกว่าความเค้นแบบในแนวในแนวแนวแนวอะไรแนวแนวตั้งฉากอะแนวตามยาว แต่ถ้ามันจะมีความเค้นเฉือนอีกทีหนึ่งความเค้นเฉือนก็คือไปทางนี้นะ มันจะมีอีกคำหนึ่งที่แบบว่าความเค้นเฉือนคือใช้ F นี้แทนนะคะ ก็คือเป็นแนวระนาบเดียวกันกับ A นั่นเองนะคะ อันนั้นคือความเค้นเฉือน แต่ถ้าความเค้นโดยทั่วๆไปจะหมายถึงความเค้นที่มาจากแรงที่ตั้งฉากกับระนาบ โอเคไหมดึงให้มันยืดออกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสามารถบอกได้ถ้าเราพลอตระหว่างซิกมากับ epsilon ใช่ไหมซิกมาคือความเค้น epsilon คือความเครียด เราจะสามารถบอกได้ว่าเส้นไหนนะมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะคะ สามารถบอกได้ว่าอ๋อถ้าดูจากกราฟนะยิ่ง slope มากใช่ไหมซิกมาส่วน epsilon ก็คือ slope นั่นเอง slope ก็คือค่า Young modulus ยิ่ง slope มากก็คือ y มากถูกไหม y มากนะคะ ค่า Young modulus มาก ในที่นี้จะเห็นว่า สาม ชันที่สุด เพราะฉะนั้น y สาม มากที่สุด รองลงมาคือ y หนึ่ง รองลงมาก็คือ y สองนะคะ การมี y มากหมายความว่าไง หมายความว่ามันยืดหยุ่นน้อยนะเออถ้า y น้อยจะยืดหยุ่นดีกว่านะคะ หมายความว่าใส่ความเค้นเข้าไปเยอะๆ มันยืดออกนิดเดียวนะใส่เข้าใช่ไหมถ้า y มากคือใส่ความเค้นเข้าไปใส่แรงเข้าไปเยอะๆ มันยืดออกนิดเดียวเองนี่เรียกว่ายืดหยุ่นน้อย แต่ถ้ายืดหยุ่นมากใส่แรงนิดเดียวก็ยืดออกเยอะและอย่างเงี้ยตัวค่ายังโมดูลัสจะน้อยนะมันกลับกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าจากกราฟจะบอกได้ว่าสองเนี่ยยืดหยุ่นดีกว่าหนึ่งนะคะ แต่ว่า y เนี่ย y ของสองน้อยกว่า y ของหนึ่งนะค่ายังโมดูลัสน้อยกว่าหนึ่ง ส่วนสามเนี่ยจะเรียกว่าแข็งกว่าหนึ่งนะคะเออแข็งกว่าหนึ่งหรือยืดยืดหยุ่นเอ่อน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่า y มันมากกว่าหนึ่งเนาะ อันนี้คือวิเคราะห์ได้ดูได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ thermal expansion เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ thermal expansion นะคะ thermal expansion คืออะไรเนาะ ก็คือถ้าเรามีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปใช่ไหม thermal expansion ตามชื่อเลย thermal คืออุณหภูมินะคะ expansion นะก็คือการขยายตัวนะคะ การขยายตัวจากความร้อนนั่นเอง ของแข็งสามารถขยายตัวได้ สังเกตไหมเวลาเขาสร้างรางรถไฟอ่ะ เออเขาจะเว้น gap ไว้นิดนึงนะคะ หรือเวลาปูพื้นคอนกรีต เออ ปูพื้นซีเมนต์ ปูพื้นคอนกรีตเขาจะเว้น gap ไว้นิดนึง หรือเวลาเราปูกระเบื้องคอนโด เราจะเว้น gap ไว้นิดนึง เราจะไม่ต่อกันติดแบบสนิทอะเพราะว่าเผื่อการขยายตัวไง พอมันร้อนขึ้นนะ วัสดุต่างๆ มันจะมีการขยายตัว ถ้ามันชิดกันเกินไป ไม่ได้เผื่อ gap เอาไว้เลยนะ มันจะเบียดกันแล้ว ทะลุพังกันขึ้นมานั่นเองทำให้พังหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นวิศวะนะ ก่อสร้างโยธงโยธีทั้งหลายต้องรู้เรื่องนี้สำคัญมาก thermal expansion นะคะ ต้องคำนวณได้ แล้วถามว่าอันไหนยืดมากยืดน้อยก็เป็นสมบัติส่วนตัวของวัสดุนั้นๆ วัสดุแต่ละประเภทจะมี thermal expansion ไม่เท่ากัน หลักๆมี สอง ประเภทก่อน thermal expansion เชิงเส้นนะก็คือ linear linear expansion นะขยายเชิงเส้นก็คือตามยาวอย่างเดียว แบบที่ สอง คือเชิงปริมาตร เชิงปริมาตรก็คือ volume นั่นเองนะคะ เป็นเชิง volume เนาะ เชิง volume ในที่นี้ก็คืออย่างเช่นขยายตัวเป็นปริมาตรอะขยายออกแบบลูกบอลทรงกลมขยายออกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นเชิงเส้นก็คืออย่างเช่นอะไรอะรางรถไฟยืดยาวออก หรือว่าเส้นลวดยืดยาวออกอย่างนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมี สอง หลักนะ แต่ว่าหลักการคือแบบเดียวกันนะ มีตัวที่เรียกว่าอัลฟานะอัลฟาในที่นี้คือสัมประสิทธิ์การขยายตัวสมมติตั้งชื่อให้เป็นสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นนะคะ ก็จะได้ว่าตัวเนี้ยสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นเนี่ยมันจะ ขึ้นอยู่กับอะไร มันมันคือสมบัติเฉพาะตัวนั่นแหละ แต่สามารถวัดได้จากอะไร ถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนไป หนึ่ง หน่วย ถามว่ามันจะยืดออกเท่าไหร่ มันก็มาจากเดลต้า L ส่วน L ศูนย์ L ศูนย์ให้เป็น L ตั้งต้นละกัน บางคนอาจจะใช้ L เฉยๆ แต่รู้ให้รู้ว่าเป็น L ตั้งต้น ก่อนที่มันจะยืดนะคะ ก็คือระยะยืดหารด้วยระยะตั้งต้น คูณด้วยเดลต้า T นั่นเอง คือดูว่า Delta T ตรงนี้เป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะเออสมมุติว่าเปลี่ยนไปหนึ่งองศาดูซิว่าจะยืดมากขึ้นเท่าไหร่นะคะเขาคำนวณได้จากตัวนี้นี่คือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นเชิงเส้นก็คือใช้ delta L เนี่ย delta L คือเชิงเส้นและเป็นเป็น linear เป็นเชิงเส้นเอาแค่ความยาวนะยืดไปเท่าไหร่หารด้วยความยาวตั้งต้นนะคะคูณด้วยเอ่อ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะในหน่วยเซลเซียสก็ได้องศาเซลเซียสก็ได้หรือเคลวินก็ได้เพราะว่า delta T ในหน่วยองศาเซลเซียสกับ delta T ในหน่วยเคลวินคือตัวเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือนิยามของอัลฟานะสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นถ้าบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าทำเป็นเชิงปริมาตรล่ะคะบางคนก็อาจจะใช้สัญลักษณ์อัลฟาเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้สับสนครูขอเรียกว่าเบต้าละกันนะอ่าเบต้าในที่นี้จริงๆก็มี textbook หลายอันก็ใช้เบต้าเหมือนกันเบต้าในที่นี้เป็นของเชิงปริมาตรหลักการเดียวกันก็เปลี่ยน L เป็น V เท่านั้นเอง V คือ volume เนาะก็จะได้เป็น delta V ส่วน วี ศูนย์ นะแล้วก็คูณ delta T นั่นเองหน่วยเป็นอะไรคะทั้ง alpha ทั้ง beta หน่วยเป็นหนึ่งส่วนองศาเซลเซียสหรือหรือนะได้ทั้งคู่หรือหนึ่งส่วนเคลวินก็ได้สังเกตว่า delta L ส่วน L หน่วยเดียวกันมันก็ตัดกันนะคะ delta V ส่วน V ก็หน่วยเดียวกันมันก็ตัดกันก็จะได้ว่าหน่วยของเบต้าก็คือหนึ่งส่วนองศาเซลเซียสหรือหนึ่งส่วนเคลวินนั่นเองนะคะตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้คือหน่วยของสัมประสิทธิ์การขยายตัวนั่นเองสามารถนำไปคำนวณได้นะคะนำไปคำนวณการขยายตัวของวัสดุต่างๆได้ถ้าโจทย์ให้มาต้องคำนวณเป็นนะคะต้องรู้หลักการต้องรู้นิยามนะส่วนใหญ่โจทย์ก็ จะให้ความสัมพันธ์นี้มานะคะถ้าถ้าเกิดว่าจำไม่ได้อาจจะไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้ารู้ไว้ก็ดีรู้นิยามไว้ก็ดีถ้าเผื่อโจทย์ไม่ได้ให้มาเราก็จะได้คำนวณเป็นแต่หลักการคืออย่างนี้นะคะเราก็แค่ไปใส่ ตัวแปรที่โจทย์ให้มาให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะก็จะได้ว่าอ๋อปริมาตรต้องขยายเท่าไหร่เชิงเส้นขยายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยสามารถคำนวณได้ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนไปเท่านั้นเท่านี้นะคะความยาวตั้งต้นให้มาเท่านั้นนี้ต้องคิดได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักการเนาะหลักๆเรื่อง fluid ก็คือของไหลอย่างที่บอกเน้นย้ำเรื่องแรงลอยตัวและอะไรนะตะกี้ที่บอก เอ่อ อีกอันนึงอะ กฎความต่อเนื่องนะ fluid dynamic อันนั้นที่ออกบ่อยนะคะส่วน เรื่องของแข็งนะคะก็หลักๆที่เห็นออกก็จะเป็น thermal expansion นะคะที่จะเห็นออกแล้วก็มีเรื่อง Young modulus ที่ควรจะรู้แต่ว่า Young modulus จะไป merge กับเรื่องอื่นๆเยอะเหมือนกันนะคะเรื่องกลศาสตร์เรื่องคานเรื่องสมดุลอะไรพวกเนี้ยเนาะเอาเป็นว่าบทนี้นะที่เห็นบ่อยๆก็จะมีประมาณนี้นะคะของแข็งกับของไหลนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวไปฝึกโจทย์กันเยอะๆนะคะแล้วจะได้เห็นตัวอย่างว่าโจทย์เนี่ยออกกันเยอะน้อยแค่ไหนแต่ละปีนะคือ ออกทุกปีอะ fluid อะบอกเลยอย่างน้อยหนึ่งข้อ หนึ่งถึงสอง ข้อ fluid ออกแน่ๆนะของแข็งก็อาจจะมีบ้างบางปี บางปีก็อาจจะมีสักข้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ของแข็งไม่น่าจะเกินข้อที่เห็นนะก็ก็มีให้เราเก็บคะแนนอยู่เก็บแต้มได้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่ายากไหมบทนี้ ส่วนตัวคิดว่าไม่ยากถ้าเขียนสมการแรงถูกนะรู้เงื่อนไขว่าเมื่อไหร่เกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ยังไงแรงลอยตัวคิดได้มันมันง่ายมากออกบ่อยมากเลยแรงลอยตัวย้ำแล้วย้ำอีกนะคะเพราะฉะนั้นควรจะเข้าใจควรจะเป็นปูพื้นฐานออกมาปุ๊บต้องเก็บคะแนนได้เหมือนกันออกไม่เยอะออกไม่เยอะแต่ออกมาปุ๊บควรจะได้เพราะมันไม่ได้ยากนะคะลองไปฝึกดูโจทย์มันจะซ้ำๆกันอะออกออกแบบ ปีที่แล้วออกแนวนี้ปีนี้ก็ออกคล้ายๆกันคือจะออกคล้ายๆกันบอกเลยว่าออกไม่เยอะแต่ก็จะออกคล้ายๆกันไม่ต่างกันมากนะคะเพราะฉะนั้นควรเก็บคะแนนได้นะบทนี้อืมออกน้อยแต่ต้องเก็บได้ สรุปเก็บได้ทุกบท <laughs> ต้องเก็บได้ทุกบทอ่ะโอเคไปฝึกโจทย์กันเยอะๆค่ะ